สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับใครที่กำลังดูกระบะหรือสนใจรถกระบะห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับเพราะผมจะพาไปดูกระบะทำกินสำหรับใครนะครับที่คอมเมนต์เข้ามาว่าอยากจะดูรถกระบะหากระบะทำกินคลิปนี้ผมจัดให้แล้วนะครับวันนี้จุใจแน่นอนเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ครับมาเจอกับเจ้าคันแรกนะครับกับ Toyota Hilux Vigo Champ คันนี้รถปี 2014 นะครับเกียร์ธรรมดาคันนี้เปิดประมูลเริ่มต้นอยู่เพียง 238,000 บาทเท่านั้นเองครับ กระบะทำกินอีกหนึ่งคันคุณผู้ชมคันนี้กับเจ้า Mazda BT50 Freestyle Cab คันนี้เป็นรถปี 2010 ราคาเปิดประมูลหน้าลานอยู่เพียง 99,000 บาทเท่านั้นเองครับ กระบะทำกินคันต่อมากับเจ้า Toyota Hilux Tiger ตัวนี้เป็นตัว Sport Cruiser นะครับเป็นตัว 4 Wheel คันนี้บอกก่อนว่าเป็นรถปี 2003 เลยนะคุณผู้ชมแต่ราคาเปิดราคาประมูลอยู่เพียง 86,000 บาทเท่านั้นครับ มาครับกับกระบะทำกินคันต่อมาอีกหนึ่งคันนะครับกับเจ้า Toyota Hilux Tiger คันนี้เป็นรถปี 2004 ครับคุณผู้ชมราคาเปิดประมูลหน้าร้านอยู่เพียง 70,000 บาทเท่านั้นครับ ครับกับนิสสันนาวาร่าคันนี้นะครับรถปี 2007 ราคาเปิดประมูลหน้าร้านอยู่เพียง 95,000 บาทเท่านั้นครับ รถทำกินอีกหนึ่งคันกับเจ้า Isuzu D-Max Spark คันนี้เป็นรถปี 2018 ราคาเปิดประมูลหน้าลานอยู่เพียง 262,000 บาทเท่านั้นครับ กระบะทำกินยกมา 2 คันซ้ายขวาผมคันนี้กับเจ้า Toyota Vigo รถปี 05 คันนี้ราคาเปิดประมูลหน้าลานอยู่เพียง 118,000 บาทและอีก 1 คันกับเจ้า Isuzu D-Max Spark คันนี้รถปี 06 คุณผู้ชมราคาเซอร์ไพรส์จริงๆเปิดประมูลอยู่เพียง 70,000 บาทเท่านั้นกับเจ้า Spark ตอนเดียวคันนี้ครับ วีโก้อีกหนึ่งคันครับคุณผู้ชมคันนี้รถปี 05 นะครับแบบนี้สภาพแบบนี้เลยนะฮะขับเคลื่อนได้นะครับราคาเปิดประมูลหน้าลานอยู่เพียง 90,000 บาทเท่านั้นครับ ของแถมให้อีก1คันกับ City คันนี้รถปี 02 คุณผู้ชมขอแทรกให้ดูแล้วกันว่ารถแบบนี้ปีแบบนี้รถ 20 ปี ราคาเปิดประมูลเหลือเพียง 14,000 บาทครับขับเคลื่อนได้สภาพดีครับผมแถมเจ้า 4 ประตูให้อีก1คันแล้วกันคุณผู้ชมคันนี้กับเจ้ามิตซูสตาด้ารถปี 2001 ครับคันนี้บอกก่อนเลยราคาเห็นแล้วตาแตกแน่นอนเพราะเปิดประมูลอยู่เพียง 44,000 บาทเท่านั้นเองครับ กระบะตอนเดียวอีก1คันครับกับเจ้า Isuzu D-Max Spark คันนี้รถปี 2010 คุณผู้ชม ราคาเปิดประมูลหน้าลานอยู่เพียง 96,000 บาทเท่านั้นครับ ยกคู่มาเหมือนเดิมนะครับกับกระบะ2คันซ้ายขวามือผมกับเจ้าคันนี้เลยนะครับ Mitsubishi Titan Plus รถปี 2010 คันนี้นะครับราคาเปิดประมูลหน้าลานอยู่เพียง 140,000 บาทเท่านั้นนะครับและนะฮะอีก1คันจับเจ้า Isuzu D-Max Space Cab คันนี้รถปี 05 นะครับคันนี้ราคาเปิดประมูลหน้าลานอยู่เพียง 108,000 บาทเท่านั้นครับ กระบะทำกินสวยๆอีกหนึ่งคันครับคุณผู้ชมกับเจ้า Isuzu D-Max คันนี้รถปี 2015 นะคันนี้บอกก่อนว่าเกรด B นี่คือใสกิ้งเลยไม่เคยโดนไม่เคยแตะน็อตยังไม่ขยับเลยนะฮะราคาเปิดประมูลหน้าลานอยู่เพียง 266,000 บาทเท่านั้นเองครับ ปิดสวยๆอีกหนึ่งคันกับเจ้าคันนี้คันสุดท้ายของคลิปนะครับกับเชฟโรเลตโคโลราโดรถปี 2013 คันนี้ราคาเปิดประมูลอยู่เพียง 130,000 บาทเท่านั้นครับคุณผู้ชม เป็นยังไงกันบ้างครับกับกระบะทำกินนะครับที่ผมนำเสนอมาประมาณ 10 กว่าคันเท่าที่คุณผู้ชมได้ดูคิดว่าเป็นยังไงบ้างจุใจกันหรือยังและสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจรถแบบด้านหลังผมนะครับมีมากมายหลายรุ่นหลายยี่ห้อเลยนะครับสำหรับใครที่อยากได้รุ่นไหนหรืออยากจะดูอะไรอยากให้ทีมงานทำคลิปอะไรนะครับคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดติดตามเป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคันนะครับ ครับสำหรับเพื่อนๆนะครับแฟนคลับทุกท่านนะครับที่ดูคลิปเรานะครับและเห็นว่ามีประโยชน์นะครับทั้ง Facebook YouTube TikTok Instagram นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อรับชมรับฟังข้อมูลดีๆและเป็นประโยชน์กับเพื่อนในอนาคตนะครับสำหรับช่องต่างๆนะครับที่ต้องการมีรายได้ต้องการหาสปอนเซอร์นะครับอยากให้มีผู้สนับสนุนนะครับทำช่องแล้วไม่มีรายได้ทำทำไมครับเราพร้อมเป็นตัวกลางนะครับในการสร้างรายได้ไม่จำกัดให้กับยูทูบเบอร์ต่างๆนะครับหรือช่องต่างๆนะครับติดต่อเราเร็วๆด่วนเลยนะครับเราจะเป็นสปอนเซอร์ให้ท่านขอบคุณครับ